สวัสดีนะคะเพจรถไถพรวนดินนะคะเก่าญี่ปุ่นค่ะร้านจะอยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีนะคะวันนี้นะคะจะมาทำคลิปนะคะการใช้งานเบื้องต้นของคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ Kawasaki นะคะ AR 700นะคะจะเป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะคะ7แรงพอทดกำลังค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการคร่าวๆก่อนนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะจะเป็นเบอร์40นะคะตรงนี้จะเป็นตัว ดูแล้วก็ตัวเติมค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวถ่ายนะคะ น้ำมันนะคะจะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์95นะคะ จะไม่แนะนำ91ค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องโซ่นะคะกล่องโซ่เราก็อาจจะระบีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนน้ำมันเกียร์นะคะตรงนี้จะเป็นตัวเติมนะคะแล้วก็ตัวดูค่ะ จะเป็นเบอร์90นะคะเติมไปประมาณ2ลิตรค่ะ ส่วนตัวถ่ายนะคะก็คืออยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็น้ำมันโรตารี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเติมค่ะ แล้วก็ตัวถ่ายนะคะก็อยู่ข้างล่างค่ะ นี่ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เติมไปประมาณครึ่งลิตรนะคะ คันนี้ก็เดี๋ยวเรามีใบใหม่ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโลไฮของเกียร์นะคะ ระบบนะคะก็จะเป็น4เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังนะคะ แฮนด์นะคะสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะก็คือเราบีบตรงนี้นะคะ นี่ถ้าเราบีบแบบนี้ก็คือหมุนแฮนด์นะคะ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นปรับสูงต่ำนะคะ นี่ข้างนี้ก็จะเป็นปรับสูงต่ำแฮนด์ค่ะระบบกำเลี้ยวอิสระทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้ลูกค้าเปิดก๊อกน้ำมันค่ะ แล้วก็สวิตช์ค่ะ โช้คค่ะ เร่งเครื่องนิดนึงนะคะแล้วก็กระตุกได้เลยค่ะ ถ้ารถติดแล้วแบบนี้นะคะให้ลูกค้าดันโช้คไปข้างหน้าแบบนี้นะคะเพื่อปิดนะคะ ไม่ต้องโช้คทิ้งไว้นะคะ ลักษณะแบบนี้ที่เราเปิดปีกขึ้นแล้วก็แฮนด์จะหมุนไปทางเครื่องแบบนี้คือลักษณะของการสาดดินค่ะ นี้จะเป็นเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะคะในการสาดดินนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าถอยหลังนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคลัตช์นะคะหรือลูกเตะค่ะ นี่จะเป็นตัวปลดไวนะคะ แล้วก็ส่วนตัวด้านนี้จะเป็นตัวทำงานของโรตารี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวทำงานโรตารี่นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นคลัตช์ค่ะ <coughs> เดี๋ยวดูเกียร์สองค่ะ เกียร์สามนะคะ ให้ลูกค้าตบขึ้นบนแบบนี้นะคะก็จะกลายเป็น high นะคะ high คือเร็วนะคะ แต่เวลาใช้งานจริงก็ใช้แค่1-2ก็พอค่ะ ยิ่งเร่งเครื่องมันก็จะยิ่งเร็วนะคะเวลาสาดดิน นี่ก็จะเป็นเกียร์4ค่ะ ถ้าเราตบเกียร์ไม่สุดนะคะ มันก็จะมีเสียงแบบว่าเหมือนเกียร์ยังไม่เข้านะคะ แล้วก็ลักษณะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของการพรวนดินกันบ้างนะคะ เราจะต้องหมุนแฮนด์นะคะ ไปทางโรตารี่นะคะ แฮนด์ก็จะหมุนได้ทางเดียวนะคะ แล้วก็กลับกล่องโซ่ด้วยค่ะ กล่องโซ่จะสามารถกลับได้นะคะ รอบช้ารอบเร็ว หรือว่าลูกค้าต้องการพรวนแรงๆ ลูกค้าก็เอาใหญ่มาไว้ข้างหน้า ลักษณะเดียวกับการสาดดินก็ได้ค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ นี่แบบนี้ ถ้าด้านเล็กอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะได้รอบที่ช้ากว่านะคะ แบบนี้ถ้ามันไม่เข้าล็อกนะคะ ให้ลูกค้าหมุนใบพรวนข้างล่างช่วยก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าในตัวอย่างที่ไม่เข้าล็อกนะคะ เดี๋ยวมาดูเกียร์หนึ่งพรวนเดินหน้ากันค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพรวนดินนะคะ เป็นเกียร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูพรวนเกียร์สองพรวนเกียร์สองนะคะ ลูกค้าก็ตบไปที่ high ได้เลยนะคะ ก็คือแบบนี้ลักษณะแบบนี้คือ high ค่ะ แล้วก็สับ เข้าเกียร์โรตารี่เลยค่ะ อันนี้เราเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ อะไหล่นะคะ ถ้าซื้อกับทางร้านทางร้านมีขายให้กับลูกค้าหมดเลยนะคะ สินค้ามือสองญี่ปุ่นจะไม่ได้รับประกันนะคะ แต่ว่าถ้ารถมีปัญหาก็มีบริการหลังการขายนะคะ ลูกค้าก็สามารถส่ง ต่อไปนะคะ ถ้าลูกค้าใช้ไปลูกค้าก็สามารถส่งเครื่องมา fix ได้ค่ะ ส่งแฟลชหรือว่าเคอรี่มาได้เลยค่ะ ก่อน หลังเลิกใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้ลูกค้าปิดสวิตช์นะคะ แล้วก็ ปิดก๊อกน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนกรองนะคะ ก็จะเป็นตัวเดียวกับน้ำมันเครื่องนะคะ จะเป็นเบอร์40นะคะ จะเป็นทั้งกรองเปียกแล้วก็กรองแห้งค่ะ ขยันดูทุกวันได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูเดี๋ยวฝุ่นจะเข้าเครื่องค่ะ จะทำให้เครื่องยนต์มีปัญหา แล้วก็น้ำมันเครื่องนะคะ อย่าปล่อยให้มันแห้งนะคะอันนี้จะเป็นทั้งกรองเปียกแล้วก็กรองแห้งในตัวนะคะ นี่ถ้าลูกค้ามาเป่ามาล้างแล้วลูกค้าก็ยัดใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ